เซอร์ไพรส์ special gift จากคุณมาริเอะ คนโดส่งตรงถึงครูณิฌาค่ะ ต้องบอกเลยว่ารอนานมากนะคะสำหรับของขวัญชิ้นนี้ เพราะมีไว้สำหรับคนที่ขึ้นตำแหน่ง Certified KonMari ในระดับ Master เท่านั้นค่ะ ซึ่งครูก็ผ่านตำแหน่ง Master ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะ รองเท้า cariuma ค่ะ เป็นรองเท้าที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ เขา X กับคุณมาริเอะ คอนโดนะคะ และตัวรองเท้าเองนะผลิตจากยางธรรมชาติผ้าฝ้ายออร์แกนิก และเชือกผูกรองเท้าที่ทำจากพลาสติกรีไซเคิลค่ะ ตัวพื้นรองเท้าก็ทำจากไม้คอร์กนะคะ แล้วก็น้ำมันมาโมนาโหเป็น signature ของเขาเลยนะคะ รองเท้าแบรนด์นี้ เขาบอกว่าทุกครั้งที่เราซื้อรองเท้าเข้าไปหนึ่งคู่เนี่ย ก็เท่ากับเราได้ปลูกต้นไม้สองต้นในป่าบราซิลค่ะ spark joy มากๆค่ะรองเท้าคู่นี้นะคะ และมีลายเซ็นคุณมาริเอะ คอนโดด้วย ขอบคุณมาริเอะ คอนโดและทีมคอนมาริมากๆ